คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้ากรณีของผู้ชายคนหนึ่งที่หลอกให้ผู้หญิงเนี่ยเขารักและสงสารนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเอาเงินของเธอไปไม่พอนะเอารถกระบะไปด้วยนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นมีการเย้ยหยันตำรวจด้วยว่าตำรวจไทยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก จริงไหมเนี่ยต้องตามจับให้ได้นะครับกรณีของผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุสามสิบกว่าครับผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบแปดครับคุณผู้ชมครับเธอเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทุ่งฝนที่อุดรธานีเธอเอาหลักฐานมาให้ดูครับโอนเงินไป
กล้า
หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาท โอนไปให้ในแบงค์จิรายุทธศิลาวณิชอายุยี่สิบสี่ปีพื้นเพเป็นคนสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดครับอ้าวรู้จักกันยังไงทวนให้สั้นๆ
อืม
เธอรู้จักกับในแบงค์ผ่านทางออนไลน์คือทาง TikTok เพราะว่าในแบงค์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่น TikTok แล้วก็ตัดพ้อโอ้ชีวิตมันน่าสงสารน้อยใจโชคชะตาอยู่ไปก็เท่านั้นตายดีกว่าละมั้ง
ชีวิต drama เหรอคะ?
ชีวิตดราม่าเล่นบทดราม่าครับเธอก็สงสารเห็นแบบนี้ก็เลยเอ็นดูให้กำลังใจเหมือนกับพี่สาวที่เอ็นดูน้องชาย
อืม
อ้าวพอเริ่มพูดคุยกันส่งกำลังใจให้กันโอนเงินไปช่วยเหลือ ห้าพัน บาทครับ ฝั่งในแบงค์เนี่ยขอเดินทางมาหาเธอพี่ผมไปหาพี่ได้ไหมที่อุดรธานีอ่ะผมอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ
อืม
พอมาถึงครับนายแบงค์เนี่ยออกอุบายขอมานอนที่บ้านนะฮะ
โอ้
เธอก็ใจบุญอ่ะมานอนพักที่บ้าน
โอ้นี่ไง น้ำตาไหลพราก
เปิดหน้าในแบงค์ชัดๆในวันที่เขายังน้ำตาไหลขอความเห็นใจครับแต่ตอนนี้คนที่ร้องไห้หนักกว่าน่าเห็นใจมากกว่าก็คือผู้เสียหายอายุสามสิบแปดปีนี่แหละครับ คือพอมาที่บ้านเนี่ยเธอก็เลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีนะครับเหมือนน้องชายอ่ะพาไปทำบุญด้วยนะอุดรธานีขึ้นชื่อป่าคำชะโนดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้ชีวิตจากนี้ไปเนี่ยดีวันดีคืนนะครับหลังจากนั้นในแบงค์ออกอุบายยืมกระบะไปแล้วก็เชิดเอาไปเฉยเลยไม่ยอมคืนกระบะให้เธอพยายามทุกทางเพื่อจะตามรถคืนก่อนได้ข้อความส่งไลน์มาติ้งดึง ถ้าอยากได้กระบะคืนโอนเงินมาเป็นค่าไถ่ สามหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โฮ
เธอก็รีบกดโอนครับเพราะอยากได้รถคืนอ่ะ
ค่ะ
สักพักหนึ่งขอเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ขอเพิ่มอีก สามหมื่น เพิ่มอีก หกหมื่น
ไม่จบไม่สิ้นเลยทีเนี้ย
เพิ่มเรื่อยๆสรุปให้แบบนี้ครับ เธอโอนเงินไปให้ก่อนตัดสินใจครับแจ้งความที่โรงพักทุ่งฝนแล้วก็นำเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยวันนี้คุณแซคณัฐวินนักข่าวของเราไปตามความคืบหน้าได้คุยกับผู้เสียหายด้วยเธอเพิ่งกลับมาจากโรงพักไปให้การกับตำรวจนะฮะวันนี้ เธอใช้มอเตอร์ไซค์แทนละ เพราะกระบะไม่มีแล้วนี่
อืม
ในแบงค์ตัวแสบเอาไปแล้วอะครับเดือดร้อนเธอเลยครับจากที่เคยขับกระบะแอร์เย็นสบายๆตอนนี้ต้องมานั่งมอเตอร์ไซค์ครับ นอกจากนี้เธอหอบหลักฐานต่างๆมาให้ดู ชื่อบัญชี TikTok สตอรี่ความรู้สึกที่เธอเคยไปเห็นอกเห็นใจและข้อความที่เคยส่งไปให้กำลังใจตอนนั้นในแบงค์ตัดพ้อน้อยใจชีวิตโชคชะตาเหมือนถูกกลั่นแกล้งแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆถามว่าพี่เอาจริงๆนะครับพี่สงสารเขาตอนไหนมากที่สุดเนี่ยพี่ถึงแบบใจอ่อนให้เขามาบ้านพาเขาไปทำบุญให้เขายืมรถ
โอนให้ตั้ง ห้าพัน อะ รอบแรกอะ
ก็ตอนแบงค์บอกว่ามีเงินติดตัวแค่สามสิบบาท แล้วรู้สึกว่าชีวิตของเขามันช่างโชคร้ายเหลือเกิน เธอก็เลยช่วยครับ แล้วแบงก์ก็เลยขอมาเที่ยวเล่นที่บ้าน เธอเนี่ยรู้สึกไม่ดีนะบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยเธอคิดเกินเลยกับแบงค์หรือเปล่าเธอยืนยันว่าเอ็นดูเขาในฐานะน้องชายไม่ได้พิศวาสเกินเลย ปฏิเสธไปเลยตอนแรกอะที่แบงค์ขอมาเล่นที่บ้านมาเที่ยวที่บ้าน
ค่ะ อ้อ
แล้วแบงค์ก็ลงรูปทำท่าจะผูกคอตายและเขียนในกระดาษผมขอโทษที่ผมเป็นคนไม่ดี เท่านั้นแหละฮะโอเคโอเคเอามาก็ได้มาก็ได้นี่ฮะข้อความที่แบงค์เขียนเขียนด้วยลายมือแล้วถ่ายภาพจากเหมือนกับด้านบนอ่ะเห็นเท้าและเห็นกระดาษวางอยู่ตรงหว่างขาเนี่ยนะฮะ
อืม
มาเถอะอาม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 าไม่ต้องผูกคอตายแล้วนะเอาค่ารถไป ห้าพัน กันละกันแบงค์มานอนด้วยที่บ้านแล้วเธอก็ให้แม่มานอนด้วยอยู่เป็นเพื่อน เดี๋ยวจะเป็นข้อคอรหาได้
อืม ค่ะ
เช้าวันที่สามมกราคมแบงค์ขอให้พาไปคำชะโนดก็พาไปครับเพราะตอนนั้นท่าทีของแบงค์ก็เหมือนเป็นคนซื่อๆอ่ะเนี่ยภาพถ่ายในวันนั้นเซลฟี่กันเห็นไหมฮะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบงค์เป็นคนไม่ดีนะตอนนั้นตอนเย็นเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกสาวไปตัดผมแล้วจอดกระบะไว้ที่บ้านเสียบกุญแจไว้แบงค์อยู่บ้านโทรมาบอกว่าพี่ผมขอยืมรถหน่อยนะจะไปธุระ มืดแล้วทำไมรถไม่เอามาคืนดีกะแล้วแบงค์โทรมาขอโทษบอกพี่ครับผมเอารถไปจำนำ สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ให้ไลน์คนที่ผมจำนำรถเนี่ยเดี๋ยวให้เขาลองติดต่อนะ ปรากฏว่าแบงค์ทำไลน์ปลอมขึ้นมาครับ
อืม
ปลอมไลน์ขึ้นมาแล้วเธอก็โดนขู่ให้โอนเงินร่วมหลักแสนครับตกใจด้วยและอยากได้รถคืนด้วยก็เลยอ้าวขอเท่าไหร่ก็โอนไปโอนไปโอนไปหวังว่าจะได้แลกกับรถกระบะกลับคืนมาครับ
ก็รู้อยู่แก่ใจนั่นแหละก็คือความใจดีของเราตอนเช้าพี่ก็เลยไปแจ้งความไปอายัดบัญชีนั่นแหละ
แล้วติดต่อผู้ชายคนนั้นได้อีกไหม
ติดต่อค่ะเมื่อวานก็ยังติดต่อมาเขาติดต่อมาทุกวันใช่มาข่มขู่ว่า ถ้าเจอจะเอารถมาคืนถ้าเจอรถแล้วให้ปลดล็อกบัญชีธนาคารผมอืมแล้วผมจะบอกวิธีสตาร์ทรถถ้าคุณไม่ทำตามอย่างเงี้ยผมก็จะให้ลูกน้องผมไปเอารถคืนอะไรประมาณนี้
คือหลังจากที่โอนเงินไปหมดไป หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาท เธอไปแจ้งความแล้วก็อายัดบัญชีของในแบงค์นะฮะ เอาแบงค์โทรมาบอกว่าต้องถอนอายัดนะแลกกับการส่งรถคืนให้ สุดท้ายก็ยังไม่ได้รถคืนนะครับหลังจากอายัดบัญชีธนาคารกรุงไทยของ สถาพรชงายกลางที่เธอโอนเงินเข้าไปในบัญชีนั้นชื่อนั้นเนี่ยนะครับ นายแบงค์โทรมาบอกด้วยครับคุณมิ้นคุณผู้ชม ไม่กลัวหรอกเป็นข่าวได้เลย ตำรวจไทยทำอะไรเขาไม่ได้หรอกอายัดบัญชีใช่ไหมหัวหน้าผมจัดการให้แล้วแก้ไขบัญชีให้แล้วแล้วก็ต่อว่าเธอครับไปทำเขาก่อนทำไม อายัดบัญชีเขาทำไมเขาก็ทำอาชีพของเขาแบบนี้ แล้วเรื่องรถเนี่ยไม่ต้องหวังเลยนะว่าจะได้จากเขาเนี่ยอ้างว่าแยกชิ้นส่วนส่งต่อนู่นไปประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วครับส่งขายฝั่งสปป.ลาว สี่แสน บาท แบงค์อ้างแบบนี้ครับ
อืม
เลือกเองอ่ะเลือกที่จะไปอายัดบัญชีเองอ่ะก็บอกแล้วว่าให้ทำให้เหมือนอย่างที่ต่างแค่นั้นเออก็เลือกที่จะไปอายัดเอง
เอ้าก็มันส
แล้วยิ่งแล้วยิ่งมันออกข่าวนะรถนายทุนไม่เอาไว้หรอกที่ฝั่งไทยจะบอกให้นายทุนนะยิ่งทำให้ รถมันข้ามไปอยู่นู่นสำหรับผมไม่ได้ซีเรียสหรอกออกข่าวออกข่าวเพราะผมออกมาหลายรอบแล้ว
ให้มาให้เขามากินเท่าเดียวมันยังมีคุณเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรอกมันคืออาชีพผม แต่ที่ผมโมโห้จัดกว่าเดิมก็
โอ
นี่แหละมาอายัดบัญชีผมนี่แหละ
เอาตัวเองทำเขาก่อนไหม
แต่ไม่เป็นไรผมปลดแล้ว แต่พลาดแล้วผมบอกให้เลยว่าพลาด ผมโดนอายัดบัญชีมาเป็นสิบรอบวันเจ้านายก็ทำให้ตลอดแหละ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับเมื่อกี้ที่เขาพูดเขาพูดว่านี่คืออาชีพเขาครับอาชีพคือหลอก
โจรนะคะ
หลอกคนอื่นแล้วก็คือเชิดเงินเชิดรถ
อันนี้โจรเลยค่ะ
แล้วคือสิ่งที่เขาพูดนะฮะบอกว่าเนี่ยก็ในเมื่อพี่พลาดแล้วตัดสินใจผิดๆเนี่ยนะฮะคือแล้วตำรวจไทยเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอกคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก เชื่อไหม สิ่งที่เธอตอบโต้กลับไปเนี่ยเธอบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะผู้เสียหาย ให้หมากินข้าวครั้งเดียวเนี่ยมันยังมีมันยังสำนึกบุญคุณนะ
อืม
อืม เจ็บนะประโยคนี้
แรงนะคะ
แต่สำหรับแบงค์ มันไม่เกี่ยวมันคืออาชีพ
แบงค์ไม่เจ็บเนาะ
สวนกลับมาอีกเออผมเคยโดนคดีมาแล้วเดี๋ยวก็ออกมาได้เหมือนเดิมแล้วก็ตัดสายไปเลย
โอ้โฮ
ตรวจสอบแล้วเคยมีประวัติคดีฉ้อโกงสี่คดีด้วยกันนะครับนั่นคือเรื่องทางคดีส่วนข้อมูลเพิ่มเติมในแบงค์เห็นว่าเป็นทหารพรานสังกัดหนึ่งในจังหวัดยะลานะครับแล้วเคยมีการลงรูปขอบคุณผู้บังคับบัญชาด้วยที่ช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบและขยายผลหน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีแล้วอาจจะถูกพาดพิงแล้วก็คนไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องจะถูกดึงมาเกี่ยวด้วย แล้วก็มีการลงรูปปืนและมีข้อความลักษณะข่มขู่คนอื่นไว้อีกจำนวนหนึ่งด้วยครับ บางรูปโอ้อวดว่าสามารถเช็คหมายจับหมายอายัดเช็คทะเบียนราษฎร์ได้ ผู้เสียหายตอนนี้เธอเจ็บช้ำระกำใจมากต้องการให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบเพราะถ้าหากว่าทำได้จริงๆ อย่างที่แบงค์เขาโอ้อวดว่าตำรวจไทยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก แล้วเดี๋ยวยังไงเขาถูกจับแล้วเขาก็ต้องถูกปล่อยตัวออกมาอยู่ดีอันนี้เท่ากับว่ามีคนวงในวงการมีสีอยู่เบื้องหลังเป็น backup ให้กับนายแบงค์จริงหรือไม่อย่างไรเธออดตั้งข้อสังเกตแบบนี้ไม่ได้ดังนั้นเธอขอความเป็นธรรมครับรถกระบะของผู้เสียหายคุณผู้ชมดูข้อมูลนี้หน่อยครับ เผื่อใครเห็นเป็นกระบะโตโยต้าไฮลักซ์สีขาวทะเบียนผอพึ่งคอควายเก้าหนึ่งศูนย์หกอุดรธานีคันนี้นี่นะฮะ
ค่ะ อืม
ใครเจอแจ้งเบาะแสได้นะครับในพื้นที่ทุ่งฝนนะครับอุดรธานีชัดๆนี่คือรถของผู้เสียหายโดนเชิดไปกระบะคันสีขาว เสียทั้งรถเสียทั้งเงิน แล้วหมดแล้ว ความไว้ใจความสงสารนี่ครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ